สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้ง กับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับ
ความคืบหน้าพันธมิตรชัชชาติแนวร่วมเพื่อไทยก้าวไกลการเมืองยุคใหม่ ยิ่งผ่านวันที่ 22 พฤษภาคมมากเพียงใดภาพที่อยู่เบื้องหลังชัยชนะและความสำเร็จของคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ยิ่งปรากฏ สัมผัสได้ในปริมาณและคุณภาพ เป็นปริมาณที่สามารถระดมอาสาสมัครเข้ามาได้จำนวน 10,000 คนเพื่อเป็นพื้นฐานในการเคลื่อนไหว ทั้งในด้านของการวางแผนทั้งในด้านหาเสียง ในจำนวนนั้นอาจมีคนรุ่นเดียวกันอย่างดร.ยุ้ยหรือรุ่นใหญ่อย่างพี่ต่อศักดิ์ แต่ก็มีคนอีกรุ่นอย่างรองวัย 30 ปี ยิ่งในฝ่ายการตลาดยิ่งอลังการ ไม่เพียงแต่ได้มีคนฝีมือระดับพี่แมวเข้ามานั่งประจำหากแต่ยังมีคนรุ่นใหม่อย่างน้องปราบ เข้ามาไขรหัส ในแต่ละกลยุทธ์ ประกอบส่วนขึ้นเป็นทีมของชัชชาติอันแข็งแกร่ง องค์ประกอบของคุณชัชชาติ อาจทำให้หลายคนบังเกิดนัยยะ ประวัติไปยังทีมทักษิณก่อนและหลังการเลือกตั้งเดือนมกราคม 2544 เห็นคนอย่างสมคิดเห็นคนอย่างหมอมิ้ง ขณะเดียวกันก็เห็นคนอย่างนายเสนาะเทียนทองเห็นการไหลเข้ามาของ พลเอกชวลิตยงใจยุทธ ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุง มีความเหมือนแต่ก็มากด้วยความต่าง เหมือนตรงที่มีคนอย่างพี่ต่อศักดิ์มีคนอย่างดร.ยุ้ยแต่ก็ ต่างตรงที่มีคนอย่างสานนท์มีคนอย่างน้องปราบ ทำให้สะท้อนกลิ่นอาย ของอนาคตใหม่ ภาพของคุณชัชชาติสิทธิพันธ์จึงใกล้เคียงกับภาพของธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจมากกว่า กระนั้นก็ยังเป็นความเหนื่อยอันมากด้วยความต่าง ที่ปิยบุตรแสงกนกกุลมองด้านอันเป็นเสรีนิยมใหม่ ของชัชชาติสิทธิพันธ์อาจเป็นเช่นนั้นแต่จะประเมินอย่างไรในวาทกรรมเพื่อนร่วมงาน การเสนอความเพื่อนร่วมงานนั้นเมื่อมีจุดเริ่ม กับการโอบหลังโอบไหล่ต่อพนักงานรักษาความสะอาดหรือคนกวาดขยะ แต่ก็ไม่อาจได้เป็นการเสนอลอยๆฮารุฮารา ตรงกันข้าม หลังจากนั้นยังแปล นามธรรมไปสู่รูปธรรม ทางการปฏิบัติด้วยการจัดโปรแกรมกินข้าวกับชัชชาติขึ้น นี่คือความได้เปรียบของคุณชัชชาติสิทธิพันธ์คณะก้าวหน้าอาจปฏิบัติได้อย่างเป็นจริงจากกรณีน้ำประปากินได้ที่อาจสามารถ อันเป็นจุดเล็กๆจุดหนึ่งของร้อยเอ็ด แต่คุณชัชชาติสิทธิพันธ์เริ่มที่กรุงเทพใจกลางมหานคร มองในด้านดีไม่ว่าพรรคเพื่อไทยไม่ว่าคณะก้าวหน้าพรรคก้าวไกลกับคุณชัชชาติสิทธิพันธ์คือพันธมิตรในแนวร่วม ต่างเสริมและประสานกันและกัน นี่คือปฏิมาอันงดงามในทางการเมืองที่สามารถสร้างเป็นกระแส ขนาดมหึมาได้ในการเลือกตั้ง เพียงแต่จะประสานกันอย่างไรเท่านั้น ความคืบหน้าล่าสุดชัชชาติหนักใจปมอุโมงค์บึงหนองบอนรับไม่ง่ายประชาชนต้องรู้ความจริงชี้ก่อสร้างผิดพลาดค่าเสียหายว่าไปตามสัญญา 17 กรกฎาคมเวลา 7 นาฬิกาคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครพร้อมด้วยนายวิษณุทรัพย์สมพลรองผู้ว่าราชการกรุงเทพนายวรเศรษฐ์วิสารศักดิ์ผู้อำนวยการเขตประเวศนายสมศักดิ์มีอุดมศักดิ์ผู้อำนวยการสำนักการระบายน้ำกรุงเทพมหานครและนายเจษฎาจันทรประภารองผู้อำนวยการสำนักงานการระบายน้ำ ทำการตรวจเยี่ยมโครงการการก่อสร้างอุโมงค์ระบายน้ำ จากบึงหนองบอนสู่เจ้าพระยาที่บึงหนองบอนเขตประเวศเวลา 7:08 น.คุณชัชชาติสิทธิพันธ์ได้เดินทางมาถึงบริเวณจุดโครงการก่อสร้างนายสมศักดิ์และนายเจษฎาได้เข้าอธิบายแผนการแผนงานในการก่อสร้างแนวอุโมงค์และอาคารรับน้ำ และอธิบายถึงปัญหาที่สะพานข้ามคลองเคล็ดและอุโมงค์ทรุด เมื่อ 26 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาคุณชัชชาติสิทธิพันธ์กล่าวว่าที่นี่เป็นโครงการอุโมงค์ระบายน้ำจากบึงหนองบอนไปออกที่แม่น้ำเจ้าพระยาระยะทางรวม 9.4 กิโลเมตรทำมา 5 ปีแล้วซึ่งปีนี้ควรจะเสร็จอุโมงค์อยู่ในระดับลบ 30 เมตรเพราะต้องหลบเสาเข็มซึ่งอุโมงค์นี้มีขนาดท่อไดมิเตอร์ 5 เมตรระบายน้ำได้ประมาณ 60 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีรับน้ำจุดแรกที่บึงหนองบอน โดยมีปล่องที่รับน้ำลงไปปล่องมีขนาดไดมิเตอร์ 15 เมตร มีทั้งหมด 7 จุดที่บึงหนองบอนคลองหนองบอนคลองเคล็ดบริเวณอ่อนนุช ถ้าไม่มีปล่องนี้ น้ำ จะเข้ามาในอุโมงค์ไม่ได้ ก็จะช่วยให้ระบายน้ำออกไปแม่น้ำเจ้าพระยาได้เร็วขึ้น ของ 4 เขตคือเขตประเวศเขตบางนาเขตพระโขนง และเขตสวนหลวงบางส่วนพื้นที่ประมาณ 80 ตารางกิโลเมตรที่จะช่วยเอาน้ำลงมาได้ จริงๆแล้วโครงการควรจะเสร็จปีนี้แต่ปัญหาคือเมื่อก่อนเลือกผู้ว่ากรุงเทพ1 เดือน ที่คลองเคล็ดเกิดปัญหา การทรุดตัวของสะพานเนื่องจากปัญหาดินสไลด์ซึ่งปัญหาที่ตามมาคือต้องปิดการจราจรตอนนี้ประชาชนบ่นของเรื่องการปิดจราจรเพราะทนมา5 ปีแล้วคืองานนี้ต้องบอกว่าไม่ง่ายต้องยอมรับเพราะว่าเป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิด เป็นเรื่องใหญ่เรื่องใหม่ ตอนที่สะพานยุบน่ะผมก็ มากับคุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรผู้ว่าราชการกรุงเทพพรรคก้าวไกล มาดูกันแล้วก็รู้เลยว่าไม่ง่ายเพราะสถานการณ์ใต้ดินน่ะก็อันตราย คุณชัชชาติกล่าว คุณชัชชาติกล่าวว่าหนักใจสุดท้ายต้องยอมรับความจริงต้องบอกประชาชนว่าเกิดอะไรขึ้นต้องบอกความจริงว่า จะใช้ระยะเวลากี่ปีอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นก็เป็นบทเรียนสถานการณ์ตอนนี้คือ ต้องมีการซ่อมแซม วิธีแก้ก็ไม่ได้ง่ายต้องใช้เวลาแก้เป็นปีต้องรีบเร่งคุยกับผู้รับเหมา โดยคุณธนวัฒน์เชิดชูกิจกุลสก.เขตประเวศนั้นก็มีการพูดคุยในเรื่องนี้ในสภากรุงเทพ ทั้งนี้คุณชัชชาติได้ฝากทางสำนักงานการระบายน้ำ เร่งรัดและให้การดำเนินการให้เร็วที่สุดเมื่อถามถึงสาเหตุที่สะพานเกิดการทรุดตัวคุณชัชชาติกล่าวว่าต้องมีความผิดพลาดของการก่อสร้างอย่างแน่นอน ถ้าก่อสร้างถูกต้องมันก็ต้อง ป้องกันได้ โดยตนนั้น สรุปจากมุมมองคนนอกอย่างไรก็ตาม ทางสำนักงานระบายน้ำต้องไปตรวจสอบและหาสาเหตุให้ได้ ต้องมองไปถึงข้างหน้าอดีตก็ต้องเอามาดูว่าใครผิดใครถูกใครรับผิดชอบตรงไหน เป็นบทเรียนเพราะเรานั้นต้องทำอุโมงค์นี้อีก4อุโมงค์ซึ่งมันก็อาจจะเกิดขึ้น แบบนี้อีก และเรื่องการจราจรต้องเร่งรัด เพราะ อุดมสุขนั้นก็เชื่อมโยงไปหลายพื้นที่ชาวบ้านรอมา 4-5 ปี ต้องมองไปข้างหน้าว่าจะทำอย่างไรให้คืนพื้นที่และอุโมงค์ให้เร็วที่สุด ความคืบหน้าบทวิเคราะห์การเมืองกลยุทธ์ความสงบของชัชชาติสิทธิพันธ์สยบต่อปรปักษ์ เด่นชัดยิ่งว่ากลยุทธ์ของคุณชัชชาติคือหลีกเลี่ยงการปะทะต่อยตี ขอให้ดูกรณีของกรุงเทพกลางแปลงเป็นตัวอย่างไม่ว่าจะมีการโจมตีด้วยเรื่องของจอ8ล้านบาทไม่ว่าจะมีการสกัดขัดขวางออกจากหัวลำโพงคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ก็ไม่ยอมเข้าไปร่วมในการต่อสู้นั้น ตรงกันข้ามแถลงโดยทันที ว่าจากผู้ว่าหรือรองผู้ว่ากรุงเทพคือยอมรับในดุลพินิจอันมาจากการรถไฟแห่งประเทศไทยนั่นก็คือเปลี่ยนจากหัวลำโพงไปยังที่อื่น ยิ่งหากย้อนไปยังท่าทีจากรัฐมนตรีบางคนจากพรรคพลังประชารัฐ ยิ่งชัดเจนไม่ว่าคำกล่าวที่ว่าชัชชาติสิทธิพันธ์เก่งในเรื่องของการ PR ไม่ว่าคำกล่าวที่ว่า ชัชชาติสิทธิพันธ์สร้างกระแสได้เฉพาะในกรุงเทพเท่านั้น แทนที่จะต่อปากต่อคำคุณชัชชาติกลับเงียบ ผลก็คือสังคมต่างหากที่ออกมาอธิบาย สังคมต่างหากที่แยกแยะให้เห็นว่ารากฐานการเป็นกระแสของคุณชัชชาติสิทธิพันธ์เป็นอย่างไร คนที่เจ็บร้อนแทนคุณชัชชาติสิทธิพันธ์กลับเป็นประชาชน คนที่ไม่ชอบคุณชัชชาติอาจคิดเพียงว่า คนกรุงเทพที่ออกมาปกป้องคล้ายกับที่แวดล้อมอยู่โดยรอบเป็นเงาสะท้อนแห่งคะแนนเสียง 1.3 ล้าน อันได้มาเมื่ออาทิตย์ที่ 22 พฤษภาคม อาจเป็นเช่นนั้น แต่เชื่อว่าน่าจะมากยิ่งขึ้นนั้น เพราะกระแส 1 ซึ่งก่อรูปขึ้นอย่างเงียบๆ คือกระแสเรียกร้อง และต้องการให้มีการเลือกผู้ว่าราชการจังหวัดเหมือนกับกรุงเทพมหานคร กระแสนี้คือผลงานจากคุณชัชชาติสิทธิพันธ์อย่างแท้จริง ในที่สุดแล้วกลยุทธ์ของชัชชาติสิทธิพันธ์คือใช้ความสงบเข้าสยบอีกฝ่าย เป็นความสงบที่ไม่เข้าไปปะทะต่อยตีโดยตรง เป็นความสงบอันอยู่บนพื้นฐานแห่งหลักการทำงานทำงานทำงาน ดึงมวลชนมาเป็นผนังทองแดง กำแพงเหล็ก